สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้ก็หวานน้อยจะมาทำ challenge ครับผม โอ้ยง่วงนอนแล้ว ตอนนี้ง่วงนอนมากแล้ว ดูตาครับ วันนี้หวานน้อยจะมาทำ challenge อะไรครับผม ระหว่างนี่ครับ นี้เป็นอาหารเปียกครับ ผมเทเสร็จเรียบร้อยแล้ว กับอีกอันนึง เป็นอะไรครับ กล้วยครับผม ที่กะทิชอบมาก หลังๆมารู้สึกจะชอบกินกล้วยเยอะ นี่ครับ พ่อผ่าให้สองลูกเลย สองลูกใหญ่เลยด้วยนะ ทีนี้ผมจะมาดูกันครับว่า กะทิจะเลือกกินอะไร แม่เหมือนจะตื่นแล้ว เหมือนจะตื่น เหมือนจะตื่นแล้ว โอเค เดี๋ยวนั่งก่อน นั่งก่อน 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 เออ นั่งรอก่อน ถ้าอันนี้ผมคิดเองนะ ถ้าทิกินอาหารเปียก แสดงว่าทิน่าจะชอบกลิ่น หรืออะไรก็แล้วแต่ คือกลิ่นที่มันยั่วยวนแล้วก็ด้วยคงด้วยน้ำอ่าซอสหรือว่าความอร่อยของมันนะกลิ่นมันจะแรงกว่า แต่ถ้าทิกินกล้วยแสดงว่าทิชอบกล้วยจริงๆ แล้วก็สังเกตได้ว่ากล้วยมันเยอะกว่าอาอาหารเปียก <laughs> ดูลิ้นดูลิ้น คือถ้าทิเลือกกล้วยแสดงว่าทิต้องดูแล้วว่าเทียบชั่งใจดูแล้วว่า ระหว่างอาหารเปียกกับกล้วยเนี่ย กล้วยมันเยอะกว่าอาหารเปียกเยอะ <laughs> ดูจมูกดูจมูกดูจมูก โอ้ยอ้วนเอ้ยโอเคครับผม เรามาดูกันว่าทิจะเลือกกินอะไร ระหว่างสองอันนี้ นั่งลงก่อน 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 เออ ค่อยๆ ทีนี้มาจะให้ทีเลือกครับระหว่างอันเปียกกับกล้วย ทีจะเลือกอะไรลังเลลังเล เริ่มลังเลละ เริ่มลังเล กินกล้วย <laughs> บอกแล้ว เชื่อได้เลย ผมว่าไอ้อ้วนมันดูที่ปริมาณว่ามันเยอะกว่าแน่นอน เพราะไอ้ไอ้หาอาหารเปียกเนี่ย มันนิดเดียว แต่กล้วยนี่มันเยอะกว่า <laughs> โอ้โหอ้วนดูดูดูเคี้ยวดูอื้อหืออื้อหืออื้อหือโอ้ยหกเต็มหมดแล้วเนี่ย อร่อยขนาดนั้นเลยเหรออ้วน แล้วพักหลังนี่กินกล้วยเยอะครับผมชอบมาก ไอ้กล้วยไข่ครั้งก่อนที่ซื้อมาเนี่ย อ้วนกินคนเดียวนะครับ ทั้งหวีอะ เนี่ยดู อร่อยอร่อยครับผม แล้วดูอาหารเปียก มันน้อยนิดเดียว อาจจะกินกล้วยเสร็จแล้วไปกินอาหารเปียกก็ได้ แต่ถ้า ผมเชื่อได้เลยนะว่า น้องหมา น้องหมาเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะ ผมว่าต้องเลือกอาหารเปียก เพราะว่าอาหารเปียกนี่มันจะมีกลิ่นแล้วน้ำซอสที่มันแบบ คือยังไงมันอร่อยอ่ะ ดูอ้วนเมินมากเลย <laughs> โอ้โห เคี้ยวอร่อยสุดๆเลยนะอ้วน เออพอยังยังยังสองจิตสองใจว่าจะกินนู่นดีหรือกินนี่ดี ยังสองจิตสองใจ เอ๋เคี้ยวตุยๆเลย <laughs> ก็ เป็นอันสรุปครับผมว่า กะทิเลือกที่ปริมาณ <laughs> ไม่ได้เลือกที่ความอร่อย อันไหนที่กินแล้วอิ่มเอาเลย <laughs> แต่จริงๆแล้วเพราะว่าทิชอบกล้วยมากครับ <laughs> ดูหน้าตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีชำเลืองดูอาหารเปียก แต่มันนิดเดียวไง มันนิดเดียว <laughs> ลองอาหารเปียกสักครึ่งถ้วยเลย <laughs> อืมอร่อยอร่อยจริงๆ ไหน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 ชิมนี้อาหารเปียกชิมนี้ชิมนี้ชิมนี้โอ้ยไม่เอาน้อยเกินไป <laughs> โอ้ พ่อนี่เดาใจที่ถูกมากเลย นี่น่าจะกินไปครึ่งเอ่อลูกกว่าแล้วไหนไหนลองชิมลองชิมไม่ชิมครับ อือหือ ตัดใจจากกล้วยไม่ลง วานน้อยของเรา ก็เลือกกินกล้วยครับผมไหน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 แน่มีมีมีการให้ความหวังอาหารเปียก มีการให้ความหวัง <laughs> ดูหน้าตาดูหน้าตา โอ้โอ้แม่โก้เริ่มบ่นแล้วแม่โก้เริ่มบ่นแล้ว เดี๋ยวพ่อเอาอาหารเปียกให้แม่โก้กินแล้วกันเนาะ ก็โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็เป็นอันที่รู้กันว่า ปริมาณสำคัญกับความอร่อยครับผม <laughs> โอเคครับผมที่ไปก่อนแล้วครับ ขอกินกล้วยให้หมดก่อนนะครับ ดูดูดูหางดูหาง ใบพายชัดๆ <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ที่ด้วยนะครับ ที่ไปก่อนแล้วครับผม